แจกพิกัดร้านข้าวซอยเด็ดจังหวัดเชียงใหม่ สี่ ร้านที่เอาใส่เข้าปากแล้วร้องว้าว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 กับ Gamo Diary กินสอนเที่ยว วันนี้กาโม่คนดีคนเดิมจะพาทุกคนไปกินข้าวซอยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใครที่มีแผนกำลังขึ้นเชียงใหม่กรุณา save คลิปนี้ไว้ รับรองคุณขึ้นไปเชียงใหม่ คุณจะไม่อด คุณจะอิ่มหนำคุณจะอิ่มเอมมีความสุขไปกับ Gamo Diary และข้าวซอยจังหวัดเชียงใหม่ครับ เริ่มด้วยร้านแรกเลยครับ ร้านข้าวซอยลุงประกิตกาดก้อมนะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเลยนะครับ ที่จอดรถจอดอยู่หน้าร้านได้นะ แต่มีที่จอดน้อย แนะนำนั่งสองแถวแดงมาดีกว่า เปิดเก้าโมงครึ่งมาสายในคิวยาวถึงปากซอยนะครับ แนะนำให้มากำลังพอดีอย่ามาช่วงเที่ยง และเราสามารถจอดรถในวัดด้านหลังได้นะ แกขายข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อข้าวมันข้าวซอยหมูข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มขายทุกอย่างลุงแกนั่งขายเองนะ ได้รางวัลมิชลินสตาร์สองปีซ้อนแล้วครับ ต้องแวะมากินให้ได้นะร้านเนี่ยสุดๆจริงๆครับ ดูก็จะมีข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อแล้วก็ข้าวซอยรวมนะ แล้วก็ข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่นะ นี่นะข้าวซอยลุงประกิตนะครับ ให้ดูหน้าตาก่อนนี่ใกล้ๆเลยโคซับ เห็นป่ะ ฉ่ำเลย เราสั่งเป็นข้าวซอยเนื้อนะเนี่ย นี่อย่างนี้เลยนะ กลิ่นหอมมากกลิ่นเครื่องแกงข้าวซอยหอมมากเลยทุกคน เดี๋ยวกาโม่กินแบบไม่ปรุงเลยนะ กินแบบ origi เลย แต่ขอใส่เครื่องก่อน นี่นะ เครื่องเคียงก็คือที่มีเขาเตรียมให้นะเนี่ย ผักดองใส่ลงไปก่อน ไม่กินข้าวซอยไม่ใส่ไม่ได้ทุกคน ใส่แล้วคลุกเลยนะ ชิม ดูความจุยซี่ ดูความน่ากินนี่ เด้ มาดูข้นมาก จะเริ่มชิมข้าวซอยลุงประกิตก่อนนะ อืม อร่อยเนาะ เขาเรียกว่าเครื่องแกงมันเข้าเนื้อมาก หอมมาก อืม อร่อย อร่อย แล้วเนื้อชิ้นใหญ่มาก แล้วให้เยอะด้วยนะ ถูกอ่ะหกสิบบาทเอง อืม อืมลุงประกิตหลับอยู่อืม เนื้อนุ่มอร่อย
มีโต๊ะจอง
อืมมีโต๊ะจองด้วยนะ วันนี้โชคดีมาคิวน้อย กินเลยเร็วที่จอดรถก็มีด้วยไม่ต้องเดินไกลอยู่หน้าร้านเลย เขาเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
พร้อมขายประมาณเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งแล้วปิด
สี่โมงเย็น
ถึงสี่โมงเย็นเปิดเปิดเก้าโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะทุกคน ค่าข้าวซอยราคาถูกมาก ห้าสิบถึงหกสิบบาท ไม่รวมน้ำต่างหาก แล้วถ้าเกิดใครไม่อยากกินข้าวซอยก็มีข้าวมันไก่ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวทั้งเนื้อและหมูแล้วก็ไก่ให้เลือกหมดเลย แต่มากเลยครับ นี่นะของตัวจริงๆเลยนี่ ผมมีแกงหม้อใหญ่ๆอยู่ที่ตรงนี้นะ สามสี่หม้อเลย ลุงประกิตตัวจริงยังไม่แก่เลยน่าจะเรียกน้าก็พอละ พอเรียกลุงแล้วโอ้โหเอ Gamo Diary ฮะกินสอนเที่ยวกับ วันนี้กาโมอยู่เชียงใหม่อีกแล้วนะเราจะพาทุกคนไปกินข้าวซอยที่กำลังเป็นกระแสที่สุดในเชียงใหม่ตอนนี้ฮิตพอๆกับข้าวซอยของลุงประกิตนะก็คือข้าวซอยแม่สายทุกคนข้าวซอยแม่สายอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะพาเดินไปดูกันเลยครับ ข้าวซอยแม่สายนะอยู่ใกล้ๆกับนิมมานนะอยู่ซอยราชพฤกษ์นะเพราะทุกคนสามารถปักหมุดข้าวซอยแม่สายป้านะได้เลยอยู่ใกล้ราชพฤกษ์ไม่มีที่จอดรถ ทุกคนจะต้องจอดข้างถนนซึ่งค่อนข้างจะเดินไกลพอสมควรแนะนำนั่ง สองแถวแดงแล้วเดินหรือไม่ก็นั่งวินนั่งแกร็บนั่งโบกง่ายกว่าเพราะงั้นถ้าเกิดใครเขาเช่ารถมาเนี่ยก็สามารถจอดริมถนนได้แต่ก็ต้องเสี่ยงดวงเหมือนผมเนี่ยว่าวันนี้มีหรือไม่มีแต่ช่วงที่เรามาเป็นวันธรรมดานะ ก็เลยมีที่จอดรถเขาเปิดทุกวันนะฮะยกเว้นเสาร์อาทิตย์ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวไปดูหน้าร้านก่อนเนาะ แล้วเขาบอกถ้ามาช่วงสิบ สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ยโหคิวยาวไปถึงปากซอยนู่นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านี่คิวเยอะหรือเปล่านะ ตามมาเลยไม่ได้ขายแค่ข้าวซอยนะเพื่อนๆเอ่อเท่าที่คนพื้นเมืองบอกเนี่ยคือเราถามเรามีคนรู้จักเป็นคนพื้นเมืองเขาขายน้ำเงี้ยวขายข้าวข้าวจิ้นเขาเรียกข้าวกิ้นว่าที่เป็นข้าวผสมเลือดอ่ะแล้วก็เป็นเมนูอาหารเหนือหลากหลายอย่างนะเดี๋ยวเดินตามมาจะถึงแล้วแล้วรถที่จอดไว้ค่อนข้างจะไกลเหมือนกันเดินประมาณห้าร้อยเมตรทุกคน นี่นะข้าวซอยแม่สายเปิดแปดโมงถึงสี่โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับเบอร์อยู่ตรงนี้นะ ก็ควรปฏิบัติทุกคนฮะรับบัตรคิวยืนรอเรียกคิวนะเพราะคิวจะเยอะมากได้มิชลินสตาร์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม นี่นะเรามาอยู่หน้าร้านแล้วคนเยอะมากคุณผู้ชม นี่ยืนอยู่ยังได้กลิ่นน้ำน้ำน้ำเงี้ยวนะหอมมากข้าวซอยเนื้อก็หอมมากอ่ะทุกคนฮะเมนูมีทั้งหมดหนึ่งข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยหมูนะฮะ แล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูก๋วยเตี๋ยวหมูมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด อย่างแปดอย่างแล้วก็ราคาประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทหมดเลยราคาไม่แรงนะเพราะฉะนั้นทุกคนมากินได้เดี๋ยวผมแจกเบอร์ไว้ก่อน อ่า แจกเบอร์ร้านร้านเปิดแปดโมงถึงเปิดถึงสี่โมงเย็นนะได้มิชลินสตาร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สี่ปีซ้อนน้ำดื่มบริการด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มีน้ำน้ำบางอย่างที่สามารถสั่งได้เช่นชาดำเย็นชามะนาวเป็นต้นเขาก็จะเอาเครื่องมาให้แล้วนี่ เครื่องมาแล้วอ่า อ่าเมนูแรกของเรามาแล้วทุกคนฮะนี่ ข้าวซอยเนื้อ อืมหอมมาก เนื้อเป็นเนื้อชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยข้าวซอยเนื้อนะ เมนูที่สอง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เมนูที่สามที่เราสั่งมาให้เพื่อนๆดูนะนี่ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ เดี๋ยวกาโม่ทำการชิมข้าวซอยเนื้อก่อนเลยนะไม่ปรุงต้องใส่ใส่นี่หน่อยไหม ใส่เครื่องเคียงลงไปก่อน นี่เครื่องเคียงลงไปเลยนี่ใส่เยอะเลยนะ มะนาวดีไหม มะนาวชิ้นหนึ่งไหมเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องใส่มะนาวดีกว่า ขอชิมก่อน ใส่เขาเรียกใส่เอ่อผักดองลงไป ชิมน้ำก่อนเลย เขาบอกว่าข้าวซอยเนี่ยมันวัดกันที่ความข้นของน้ำกะทินะบางคนชอบจืดบางคนชอบเค็ม อร่อย อร่อย ชิมเนื้อก่อนนี่ อ่า อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ชิมน้ำซุปก่อน อืม อืมอร่อย เนื้อหอมมาก นี่นะ อืมอร่อย ครั้งแรกที่กินน้ำเงี้ยว มันแดงๆอ่ะทุกคนดูนะ มันแดงๆเงี้ย เผ็ดป่ะไม่รู้ชิมก่อนเลย อืมเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆนี่แบบเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆอร่อยดี ผ่านสมควรมารอคิวทุกคนข้าวซอย แม่เอ่อแม่สายป้านานะฮะ ลืมบอกจ่ายเงินเป็น คิว อาร์ code ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่า ค่าเสียหายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอนได้ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นเปิดทุกวันใช่ไหมครับปิด
เปิดทุกวันครับ
มีปิดวันปิดไหม
เอ้ยมีวันอาทิตย์
ปิดวันอาทิตย์ทุกคน สั่ง ไลน์แมนได้ไหมมี ไลน์แมนปะ
ช่วงนี้ระงับการขายทางออนไลน์
ระงับการขายออนไลน์เพราะขายดีมากแบบ ต้มเนื้อไม่ทันแล้ว หนึ่งเจ็ดห้า เขาเขานี่เขาเรียกว่าซอยราชพฤกษ์ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ซอยราชพฤกษ์อยู่ใกล้ๆนิมมานนะจริงๆนั่งทั้งสองแถวมาง่ายกว่ารถจอดยากมากเลย
ถ้าเป็นเชียงใหม่เขาจะเรียกว่าซอยโคคาห้วยแก้ว
อืม ซอยโคคาห้วยแก้วโอเคจริงๆ search Google ง่ายสุดครับข้าวซอยป้าสายแม่นะนะ
ขอบคุณนะครับ
ป้านะป้านะแม่สาย ครับขอบคุณครับ Gamo Diary นะครับวันนี้จะพามากินข้าวซอยเสมอใจฟ้าฮ่ามนะตรง ถนนเจริญราษฎร์เชียงใหม่นะครับร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ชื่อดังอยู่แล้วนะ ค่อนข้างจะอร่อยมากๆเลยเพราะเรากินหลายรอบแล้วตรงนักข้ามเสมอใจก็จะมีลุงคนหนึ่งขายนมนมถ้วยอยู่อร่อยมากเช่นกันเดี๋ยวมากินตอนขากลับแล้วกันทุกคน แล้วก็ เราจะพาไปดูว่าที่นี่มีเมนูอะไรบ้างนะแล้วกินอะไรกันดีตามมาเลยเร็ว อันนี้ก็จะเป็นแกงเหนือนะเราสามารถสั่งกลับบ้านได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะเนี่ย ร้านเปิดอยู่ตรงถนนเจริญราษฎร์เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ ร้านเปิดแปดโมงเช้าเลยแล้วปิดกี่โมงครับ ปิดสี่โมงครึ่งนะเปิดทุกวันไหมครับ เปิดทุกวันเลยนะ มาแล้วทุกคนเมนูที่เราสั่งไปวันนี้นะคือข้าวซอยเนื้อนะครับ ของร้านเสมอใจนะฟ้าฮ่ามถนนเจริญราษฎร์เปิดทุกวันแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น ให้ดูนี่ texture ข้าวซอย ดู texture ข้าวซอยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูเครื่องเคียงนะเนี่ย เนื้อเป็นเนื้อดูความข้นของน้ำนี่นะ ใส่ลงไปเลยเนี่ย ผักดองไม่ใส่ไม่ได้นะต้องใส่ผักดองลงไปด้วยมันถึงจะอร่อยนะครับทุกคน น้ำมะนาวบีบไปหน่อยนึง ช่วงนี้มะนาวแพงนะให้มะนาวลูกใหญ่ด้วยเนี่ย อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำการชิมแล้วนะ อ่า นี่เป็นร้านในตำนาน ใครๆก็รู้จักใครมาใครมาเชียงใหม่ไม่กินฟ้าฮ่ามเนี่ยไม่ เสมอใจฟ้าฮ่ามถึงว่ามาไม่ถึงนะ อ่าทุกคนลองชิมดูให้ดู texture อีกรอบหนึ่งเนื้อ อืมข้นอร่อย อร่อยมาก อืม ข้นสุดๆน้ำทำไมน้ำทำทำน้ำซุปหอมเนื้อมากทุกคน มันเป็นกลิ่นเครื่องแกงอ่ะกลิ่นอะไรสักอย่าง ที่มันหอมอ่ะ อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะครับว่าปกติเนี่ยข้าวซอยถ้าเอ่อแล้วแต่ร้านแล้วแต่คนชอบบางคนชอบเข้มข้นเนี่ยแนะนำเสมอใจนะ จะเป็นหวานหวานเค็มๆอร่อยดี อืมอร่อย อืมน้ำซุปอร่อยจนแทบไปยกซดเลยทุกคน เส้นกับผักดองก็หนึบอร่อยมาก อืมอร่อย เก็บตังค์ด้วยครับ เรียบร้อยทุกคนอร่อยมากๆเลยครับหลังจากนี้เราก็จะเดินกลับมาหน้าวัดฟ้าฮ่ามนะหน้าวัดฟ้าฮ่ามเนี่ยจะมีลุงคนหนึ่งขายขนมถ้วยอยู่ อร่อยมาก มาทุกรอบก็กินทุกรอบนะ อ่า สวัสดีครับคุณลุงขายยังไงบ้างครับ
กล้วยอันนี้กล่องละสามสิบห้าอันนี้สามสิบนะอันนี้จะสามสิบห้า
ขนมถ้วย เดี๋ยว สามสิบห้านี่นะทุกคนอยู่หน้าวัดฟ้าฮ่ามร้านนี้อร่อยมากนะกล่องละสามสิบห้าสามกล่องร้อยนะครับผม ขนมถ้วย ข้าวซอยนิมมานนะครับเป็นข้าวซอยที่ได้มิชลินสตาร์นะครับเหมือนทุกๆร้านที่เรารีวิวเลยเพราะอีกร้านหนึ่งที่เป็นมิชลินสตาร์คือข้าวซอยนิมมานนั่นเอง ข้าวซอยนิมมานอยู่ซอยเจ็ดนะครับผม เป็นร้านที่ได้รางวัลมิชลินสตาร์นะครับคนจะค่อนข้างเยอะได้มิชลินสตาร์สองปีซ้อนครับปีสองพันยี่สิบกับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม ในร้านข้าวซอยนิมมานนะครับอยู่ซอยนิมมานซอยเจ็ดเพื่อนๆนะข้าวซอยนิมมานเนี่ย เเท่มากนะโต๊ะที่นั่งเนี่ยเป็นโต๊ะจากเก่าเอามาทำนะทุกคนคราวนี้เปิดเมนูเข้ามาเมนูจะหลากหลายมากจะมีข้าวซอยเนื้อตุ๋นข้าวซอยหมูทอดข้าวซอยไก่ signature คือข้าวซอยซุปเปอร์โบนะครับข้าวซอยซุปเปอร์โบ คราวนี้เนี่ยมีไข่เจียวซอยกุ้งก็คือหน้าท็อปปิ้งเยอะเหมือนข้าวซอยโซอีเลย วันนี้เราสั่งตัวนี้ไปครับข้าวซอยปูนิ่มกับข้าวซอยเนื้อมาลองชิมกันเลยนะว่า รสชาติเป็นยังไงส่วนขนมจีนก็มีนะกลุ่มขนมจีนก็มีอาหารเหนือต่างๆก็มีพวกไส้กรอกอีสานปอเปี๊ยะ เอ่อเขาเรียกนะพริกเอ่อข้าวจิ้นน้ำเงี้ยวมีหมดเลยทุกคนเพราะงั้น เป็นร้านอาหารที่มีเมนูหลากหลายนั่นเองทุกคนสามารถมาแวะชิมได้นะร้านนี้อยู่ซอยเจ็ดหาที่จอดรถค่อนข้างจะลำบากเวลามาแนะนำจอดที่อื่นแล้วเดินมาดีกว่า ถ้าจอดก็จอดข้างถนนนะครับซึ่งจอดรถเนี่ยมันมีน้อยมากโอเคปะ ที่จอดรถเข้าซอยนิมมานต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าว่าเราจอดหน้าร้านหรือด้านข้างถนนเนี่ยต้องดูด้วยว่าเป็นวันคู่วันคี่นะเพราะว่าผมมาโดนจอดผิดไปเรียบร้อยแล้วโดนล็อกล้อห้าร้อยบาทเลยครับกลายเป็นข้าวซอยที่แพงที่สุดในทริปนี้ที่กินเลยเนาะแต่ก็เป็นเพราะเราทำผิดเองนะแนะนำเพื่อนๆนะครับแนะนำมาสองแถวแดงดีกว่าเนื่องจากซอยนิมมานน่ะที่จอดรถหายากมากๆเลยแล้วถ้าเกิดเราจอดผิดที่ผิดทางเนี่ยเราจะมีโอกาสโดนตำรวจล็อกล้อสูงมากเลยนะครับ เพราะงั้นระวังนิดนึงนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับทุกคนเมนูที่เราสั่งมามาแล้วนะเมนูตัวแรกก็คือ ข้าวซอยปูนิ่มครับนี่ ข้าวซอยปูนิ่มนะ เมนูที่สองที่เราสั่งมานะครับ นี่ ข้าวซอยเนื้อน่องอ่ะ อืม ขออนุญาตดมก่อนนะน้ำแกง หอมไหมน้ำแกงหอมปูนิ่มหอมมาก อืม เนื้อ เนื้อก็หอมเดี๋ยวจะเริ่มชิมแล้วทุกคน เริ่มชิม น้ำซุปข้าวซอยก่อนมันเป็นน้ำซุปเดียวกันนะเพราะงั้นจะเนื้อหรือปูก็น่าจะรสชาติเดียวกัน เข้มข้นน้ำซุปเข้มข้น อืมแอบเผ็ดนิดๆขออนุญาตชิมเนื้อก่อน ให้เพื่อนๆได้ดูความหนาของเนื้อ อืมดูเนื้อ อืม อืม เนื้ออร่อย ปูนี่มาชิมให้ดูไงตัวโตมันใหญ่มากเลย หนึ่งจานได้ปูหนึ่งตัวเนี่ยทุกคนนะ อืมกินมา อืมอร่อย ขอใส่เครื่องเคียงลงไปเลยนะทุกคน อืม มะนาวหนึ่งก้อน อืม คลุกเคล้าให้เท่ากัน แล้วก็เริ่มชิมเส้นเลยเนี่ย อืม อร่อยว่ะ ปูนิ่มก่อน อืมกระดองปูนิ่มกระดองปูนิ่มอืม อืม อร่อย อร่อยเลยอร่อย น้ำเก๊กฮวย แวะมากินได้ทุกคนนิมมานซอยเจ็ดนะข้าวซอยนิมมาน จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวข้าวซอยของ Gamo Diary กินสอนเที่ยวกาโม่คนดีคนเดิมที่ตะลุยเชียงใหม่รอบนี้กินข้าวซอยสี่ร้านเด็ดนะผมเนี่ยชอบทั้งสี่ร้านเลยนะครับโดยเฉพาะร้านลุงประกิตเนี่ยมันเข้มข้นมากเลยเพื่อนๆโดยที่ไม่ต้องปรุงเลยนะคราวนี้เนี่ยการรีวิวของเราอาจจะกระทบกระทั่งใครบ้างมีเสียงคนไหนหลุดเข้ามาบ้างนะครับต้องขออภัยที่นี้ด้วยนะเพราะว่ากาโม่เนี่ยพยายามจะสกรีนเสียงออกให้หมดแล้วเนาะหรือหน้าตาคนที่ติดมานะครับก็จะพยายามเบลอให้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีอะไรติชมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้หน่อยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ Gamo Diary กินสอนเที่ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ